ในเช้าวันเสาร์ที่มีแดดแรงเด็กๆ ตื่นเต้นกันมาก เพราะจะได้ไปตลาดนัดประจำหมู่บ้าน ที่นั่นเต็มไปด้วยของเล่นขนมต่างๆ และที่สำคัญ สติกเกอร์เรืองแสงที่ทุกคนพูดถึง เด็กๆ ยกมือกันสูง เพื่อขอเงินจากพ่อแม่ และรีบวิ่งไปที่ตลาดทันที อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดความสนุกในฉากต่อไป เมื่อเด็กๆ มาถึงตลาดนัด พวกเขาพบแผงขายสติกเกอร์เรืองแสง ที่มีสีสันสดใส และลวดลายน่ารักทุกแบบ จึงไม่รอช้าเลือกซื้อกันอย่างรวดเร็ว บางคนได้แบบที่ชอบในทันที แต่บางคนต้องใช้เวลานานกว่า เพื่อเลือกแบบที่ดีที่สุด อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่องของเราเพื่อรับชมการผจญภัยอีกมากมาย หลังจากที่เด็กๆ เลือกซื้อสติกเกอร์ได้แล้ว พวกเขาก็เริ่มอวดกันสติกเกอร์เรืองแสงเหล่านี้ มีลวดลายที่โดดเด่นและสวยงามมาก บางคนได้รูปดาว บางคนได้รูปดอกไม้ เด็กๆ ทุกคนต่างรู้สึกดีใจและภูมิใจในสิ่งที่ได้มา ซึ่งทำให้พวกเขายิ้มแย้มอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆ อีกมากมาย เมื่อกลับมาถึงบ้านเด็กๆ ได้นัดหมายกันมารวมตัวที่บ้านของเพื่อนคนหนึ่ง เพื่อเตรียมตกแต่งกล่องดินสอกัน พวกเขานำสติกเกอร์เรืองแสงที่ได้ซื้อมาวางเรียงกันบนโต๊ะ และเริ่มวางแผนการตกแต่งโดยหารือกันอย่างตื่นเต้น อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดการตกแต่งกล่องดินสอสุดสร้างสรรค์ เด็กๆ เริ่มต้นการตกแต่งกล่องดินสอด้วยความตื่นเต้น พวกเขาเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมสำหรับสติกเกอร์แต่ละแผ่น และเริ่มติดอย่างระมัดระวัง พวกเขามีความสุขมากเมื่อเห็นกล่องดินสอของพวกเขาเริ่มมีชีวิตชีวา และสว่างไสวขึ้นเรื่อยๆ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดการผจญภัยในฉากต่อไป หลังจากที่เด็กๆ ตกแต่งกล่องดินสอเสร็จแล้ว พวกเขาก็นำมาอวดกัน ทุกคนรู้สึกภูมิใจในผลงานของตนเอง และไม่ลืมที่จะกล่าวชมเชยเพื่อนๆ กล่องดินสอที่ถูกตกแต่งด้วยสติกเกอร์เรืองแสงนั้น ดูดีและน่ารักมาก อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดความสนุกในฉากต่อไป เมื่อถึงเวลาค่ำเด็กๆ ตัดสินใจปิดไฟเพื่อดูความสวยงามของสติกเกอร์เรืองแสง ทุกคนต่างตกตะลึงเมื่อเห็นกล่องดินสอของพวกเขาเปล่งแสงสว่างสดใสในความมืด พวกเขาหัวเราะและแสดงความตื่นเต้นกับสิ่งที่เห็น อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆ อีกมากมาย ในขณะที่เด็กๆ นั่งคุยกันต่อ พวกเขาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประสบการณ์ในการซื้อสติกเกอร์เรืองแสง และเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสติกเกอร์นั้นๆ ทุกคนต่างก็มีเรื่องราวที่น่าประทับใจและน่าตื่นเต้นที่อยากแบ่งปัน อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดการผจญภัยในฉากต่อไป ก่อนที่เด็กๆ จะแยกย้ายกลับบ้าน พวกเขาเก็บกล่องดินสอที่ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยเข้าในกระเป๋านักเรียน เตรียมพร้อมสำหรับการนำไปอวดเพื่อนๆที่โรงเรียนในวันพรุ่งนี้ ทุกคนรู้สึกตื่นเต้น และอดใจรอไม่ไหวที่จะแสดงผลงานของตนเอง อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดความสนุกในฉากต่อไป ในวันรุ่งขึ้นที่โรงเรียน เด็กๆ ต่างนำกล่องดินสอที่ตกแต่งด้วยสติ๊กเกอร์เรืองแสง มาอวดเพื่อนๆ เพื่อนๆ ทุกคนต่างก็ชื่นชมและกล่าวชมเชยผลงานของพวกเขา เด็กๆ รู้สึกภูมิใจและมีความสุขมาก ที่สามารถแบ่งปันความสนุกนี้กับเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดความสนุกในครั้งต่อไป